มะเร็งเต้านมชนิด HER ทู แล้วก็การแปลผลนะครับ เวลาที่ตัดก้อนที่เต้านมแล้วก็ไปตรวจยีน HER ทู เนี่ยเราสามารถตรวจได้ สอง วิธีนะครับ วิธีพื้นฐานเราเรียกว่าการย้อมชนิด immunohistochemistry นะครับศูนย์หรือหนึ่งบวกเนี่ยเราเรียก negative นะครับ ก็คือว่าเมื่อย้อมแล้วเนี่ยไม่พบว่าเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมีโปรตีนของ HER ทู อยู่ที่ผิวนะครับ ส่วน สอง บวกเนี่ยเราเรียกว่า equivocal ก็คือไม่ชัดเจนจะต้องมีการส่งตรวจพิเศษ เราเรียกการส่งตรวจพิเศษนั้นว่า FISH F I H H นะครับ หรือว่า DISH ก็ได้ D I S H นะครับ กลุ่มนี้จะต้องตรวจเพิ่มเติม ซึ่งเมื่อตรวจเพิ่มเติมแล้วก็จะบอกว่าเป็น negative หรือว่าเป็น positive นะครับ หรือว่าคำว่า positive บางทีใช้คำว่า over expression ก็ได้ ส่วนถ้าตรวจย้อม ไอ เอช ซี แล้วเนี่ยปรากฏว่าเป็น สาม บวก ก็จะถือว่าเป็น positive หรือเป็น over expression เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีผลที่จะสามารถที่ทำให้ใช้ยาต้าน HER ทู ได้นะครับ ยาดั้งเดิมเช่น trastuzumab แล้วก็ยังมียาตัวใหม่ๆอีกหลายชนิดนะครับ